4 7 11 9 8 9 8 9 8 9 9 8 9 9 8 9 9 9 8 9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  ว่าทีตังจ์ตาริภูริสัจุคานิอัตถะภูริสังฆะอุสะพัคขวะโตสาวกสังโูปาหุ่นยปาหุ่นยทักขินโยอัญชรีเกรณิยอนุตรังปุญญาเกตังโลกัสาติจินดามณีปิยังมันตังยัสังทาสังโกนังอุปัสสันติสีเนหังมาตาปิตวะอะระหังปปโพจินตังปปโตักจะมหาราชาตะวังมังโศนสัตตุโนทีปังเกะ จารเโวสุโคติทีิกิติเทวเยสกปัดสักโกปัดชังทัศมิงกิตเนวะทัตวาปิยังกันตังสาีิุูโตขราวันตุเมสิทิลาพังนาชานาเยมณีจินดาปียังจะพระนางสัตเอชนาะหูชนาปียังมะมะสักตะวาพุทธรัตนังโอ สัตถังอุตมังวรังเอหิปิยะเอหิเทวมนุษยานังพุทธตเตเชนะโสธินานัสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาูปะสะัสสเมนตุเตสกตวาธรรมะลัตธนังโอสัตถังอุตมังวรังปะวิราหุปะสะมน,านาาังตะเตเชนะโสธินานัสันตุปัตถวาสัพเพภยูปสัสสเมนตุเต สกัตตวาสกัตตนทวะนังโอภาถังอุตมังวรังอาเหนยังปางเหนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวะสเพโรคาบูพเมนสวนตุเมีอุติปิโสปขวะอรหังสมมาสัมพุทธวิชาจารนสััพโนสุตโตโลกาวิทูอนุโรปุริสสะทมัสสารถิสะตาเทวมุสนาพุทโตปขวาติสวะคาโตปขวะตาตมูสันติโตุโอากาลิโก

สังโกนังอุปส s a n ิเีษสิเนังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันตรมหาลาชาตะวันมันโกสันตุโนทีปังกาเลเทโบสุโกเทสิกิกีเทโบเยกโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาลีปตโตพระวันตุมีสิทีลาฟังเชนาตะเยมามีจินดาปียังจะท่าสังท่านังสับเพชะพระหูชนาปียังมะมะ สัจกระทวาพุทธารัตนังโอภาสังอุตมังวารังเอหีตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตยเชนะโสตินานัสันตุปัตตวาสัพเพตุขาอุปะสเมินตุเตสัจกระทวาธรรมารัตนังโอภาสังอุตมังวารังปาริราหูปัตตวะสารังธรรมเตเชนะโสตินานัสันตุปัตตวาสัพเพพยาอุปาสเมินตุเตสัจกระทบวาสังฆารัตนังโอภาสังอุตมังวารังอาหุเนยังปางเนยัง

สาวกสังโฆสามิติปฏิปันโนระขวโตสาวกสังโฆญาที่ตั้งจตารีปุริสัุคานิอัตตาปุริสภูภะลาเอสระควโตสาวนาเนโยปากเนโยทักขิเนโยอัญชรีเกมิโยอนุตรังคุณได้เกิตังโลกสาติจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปปัชชิสันสินนหามาตาปิตตะวะอารหุปะโพตันจามหาราชาตาวังมังโพสันตุ โนทีปังกาเรเทโบสุโกเศธพิกิติเทโสะโกปัจชังคัศมิงกิตในวากทัตตาปียังกันตังสารีปุตโตพระวันตุเมสิที่ลาพังชนานาเยมาลีจินดาปียังจะท่านังสัพเพชนาพระหงคชนาปียังวามาสักัตวาพุทธารถนังโอตะทั้งอตมังวารังอิงหังกิฐหิดตังเทวมนุษสานังพุทธเตชนาโสทนานสันตุปัตตวาสัจเจทุกขาวุ ป่สเมนตูเตสกตวาธรรมรัตนนางโอภาสังกุตมังวรังปาริราหูปัาสะทังมะนังธรรมเตชนะโสทนานัสสันตุปัตถวาสเพพยาหุปะสเมนตูเตสกตวาสังฆารัตนนางโอภาสักุตมังวรังอาหงเวยังปาหงเวยังสังฆเตชนะโสทนานัสสันตุปัตถวาสเพราโกอูป่สเสมนตูเต